แม่ใหญ่พี่น้อง ตื่นแต่เช้าๆเนาะ เพิ่นยังแข็งแรงดีพี่น้อง เพิ่นก็มาหดสวนเพิ่น หดหมากแปบเพิ่นเนาะ อืม แสดงว่าฮอดอยู่แถวน่ะ แถวกกมะม่วงเฮาเนาะ เออเฮาก็สิไปหดกกมะม่วงเฮา เพราะมันฮอดกกมะม่วงเฮา อยู่ในข้างเรือนแม่แลนี่แหละ เด้มื้อนี้ มื้อนี้หลังคาขึ้นอยากแล้วแล้วเนาะ ยังน้อยหนึ่งพี่น้อง เป็นหลังคาสองผักพุ่นน่ะ เป็นหลังคาสองผักเนาะ แล้วละผักหนึ่งยังผักหนึ่งเนาะ ผักทางนี้นะแล้วละ ผักสามเสานี่แม่นแล้วเนาะ ยังผักเสาหนึ่งบัดนี้เนาะ เป็นหลังคาสองผัก มื้อนี้ก็พามาเบิ่งแม่ใหญ่หดสวนเนาะ หมักแปะพี่น้องอันนี้ต้นมะพริกเพิ่นหด เป็นต้นมะพริกเนาะ ที่เราแนมเห็นอุ้มยุ่มอยู่ในแหย่งน่ะแม่นยิ้ม อันนี้ก็หมักแปบ หลังจากที่ว่า เบิดฝนแล้วหมักแปบมันก็ เริ่มอันนั้นเนาะ เป็นหมากแล้ว ตอนนี้เนาะ แถวนี้สายยางมันใหญ่มาฮอดอยู่ แถวนี้มาบ่ฮอดเนาะ หมักแปบแถวนี้ก็เบิดสิทธิ์ สายยางมาบ่ฮอดเนาะ เบิดสิทธิ์กินน้ำหมักแปบแถวนี้ เบิ่งผู้ มีหมากแก่นำนี่เนาะมีหมากแก่มัน อืม แถวนี้บ่ถึงบ่แม่ บ่ถึงล่ะ แถวนี้สายยางบ่ถึง หมากแปบแถวนี้บ่ได้กินน้ำเนาะ หดบ่ถึง สายยางบ่ฮอด กินตำเมี่ยงพี่น้อง ใครอยากกินตำเมี่ยง อืม บ่ถึงแถวหม้องนี้ก็บ่ถึงพี่น้อง มักถั่วเรายังบ่ได้เบิดเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ยังเขียวหยักยาวอยู่เนาะ ยังเต็มที่พี่น้อง นี่เด้ หมากมันยังเขียวหุ่งอยู่ มันบ่ทันละแก่เนาะ แถวนี้นะ เป็นดอกรุ่นหลังแถวนี้ ส่วนแถวนั้นเป็นดอกก่อนที่เราเก็บแถวนั้นนะ ที่มันขึ้นค้างแถวนั้น เราเก็บก่อน เป็นดอกก่อน แล้วหมากมันก็แก่ก่อน พวกที่เป็นรุ่นหลังนี่ยังบ่แก่เนาะ คือแบบแถวน่ะ แถวแนมลงไปเครือมันยุบเบิดแล้วเนาะ แถวนั้นเครือยุบเบิดแล้ว มันเป็นหมากหาวเบิดแล้ว คือแถวนี้ก็ คือแถวนี้ก็ยังบ่ยุบเนาะ ยังเป็นหมากอยู่ ยังหาวนำอยู่เนาะ แต่แม่ใหญ่เลาสิรอให้มันหาวก่อนเลาจึงสิมาเก็บ รออีกจักสี่ห้ามื้อก่อนเด้อเลา จึงสิมาเก็บอีกเทื่อหนึ่ง อย่าเก็บเด้อเลา แต่คันเห็นแล้วก็อยากก็เก็บแล้วเนาะ แถวนี้ยังเขียวเบิดเลย นี่หมากแปบอันนี้เนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อเช้า ตัวนี้ก็ รดน้ำบ่ถึงคือกัน สายยางบ่ฮอด บ่ได้กินน้ำคือกันตัวนี้ มันอยู่ไกลเนาะ เครือมันถั่วตายแล้วแถวนั้น บัดแล้วจึงสิมาเลิกมันใหม่ นี่พี่น้อง มันก็หาวอยู่ แต่แม่ใหญ่บอกห้ามเก็บเด้อ มาให้มันได้หลายๆก่อน เราก็ให้มันหลายก่อนเนาะ เราจั่งมาเก็บอีกเทื่อเนาะ นี่แถวนี้กำลัง กำลังเหลืองเบิดแล้วแถวนี้ อืม กำลังหาวพี่น้อง คุณเนาะพี่น้อง เด็กหมาก เป็นหมากหลายแล้ว ตอนตอนที่แรกเครือมันสิมาหาถั่วแล้วนะเลิกออกให้มันออกจาก โอ้พอพิษเนาะพี่น้อง ตอนที่แรกเครือมันมาหาหมักผีกเนาะเลิกออกให้มันไปอยู่ข้างนั่นเนาะ หมักแปบค่ะ อืม งามอีหลีพี่น้องแถวนี้ โอ้ เครือหมักแปบของงาม มาทางนี้ก็มีพี่น้อง โอ้ เครือหมักแปบ งามปีนี้ อันนี้เป็นต้นมะฮุ่งผู เครือ หมักถั่วหุ่มมันเนาะ เป็นเครือหมักถั่วหุ่ม พามาเบิ่งใหญ่หดสวนพี่น้อง ใหญ่หดดอกไม้บาดนี้
นั่งที่ไหน มา
<laughs> ไปละแม่
มามา
ล้างมือ น้องวิรดากับแม่ใหญ่พี่น้อง ล้างหน้าให้หลานเพิ่น อากาศก็หนาวหนาวมันลมพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ลมอื่นๆอยู่เนาะ อันนี้น่ะเป็น เป็นดอกไม้ก็ว่าได้เนาะสีแหล่เนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าแม่ใหญ่เพิ่นออกกำลังกายว่าซะ เพิ่นหาหดดอกไม้เพิ่นเนาะ
แม่แม่แม่
หลังจากแม่ใหญ่หดดอกไม้แล้ว เราก็สิเอาสายยางนำเพิ่นอีกนะเราสิไปหดต้นม่วงเรา
ว่างบ่มือ
เอาสบายดีพี่น้องนะติ โอ้ยถือ
ว่างมือ
สบายดีพี่น้อง
ยามมื้อเช้าไปล้างมือ
ว่าง หวย ก็คือ
จะหดโกมังม่วงเลยอันนั้นตัวมันเป็นดอกน่ะได้เนาะแม่
บ่แม่น
จะหดตัวมันเป็นดอกเลยเนาะ ดอกกระเจียวจะหดแหละ อืม เฮาสิเอาสายางน้ำเจ้าไปหด กลมม่วงเฮาอยู่ทางอันน่ะทางป่าก็ไว้
มันสิไปละ
ก็ไปได้แล้วไปในขางกกเสาหั่นเด้
เฮ็ดบ่ยังบ่อัน หา หาสายยางขาวพวก มาต่อ
หาบ่เห็น
หายา
เครือมักถั่วถมเบิดบ่ ต้องมันก็ขาดมันแตก
นี่มีสายยางขาว
นั่นล่ะ ขาดเบิดเนาะมักลำไยเฮาพี่น้อง ตอนนั้นเจจื้อได้บ่พี่น้อง น้ำถมเฮือนน้อยเนาะฝนตกเลยน้ำถมเบิดเรือนน้องจอยนี่กกมักลำไยเฮาโกกนี่ดกดกแตกมาโยมมายะแตกเบิด มีแต่กกตัวนั้นยังเนาะ กกที่สองนะยัง หมากมันหวานหวานกรอบกรอบหมากลำไย ฟ้องให้พี่น้องฟังรูปหมากลำไยเฮาหวานบ่ต้นตัวนี้ ฮะ หวาน
หายอยู่ ว่า
บ่รู้ โอ้แม่ใหญ่ก็ล้างหน้าแล้วบัด
อยู่บ่ถึง
ยังสิหดแถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหดแล้วสิไป นั่นล่ะหดกระม่วงม่วงเฮาทางนั้นเนาะให้แม่ใหญ่หดก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบลงก่อนเนาะก็ฝากมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกคนเนาะ พบกันในคลิปต่อไป
บ๊ายบาย